เปิดดวงลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนที่ได้บุกเบิกเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงดี ยิ่งมีเกณฑ์เดินทางออนไลน์จะพามีเงินมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับจะมาเปิดดวงคำพยากรณ์ล่วงหน้าเลยครับให้ไปฟังก่อนของชาวพิจิกประจำเดือนมิถุนายนครับเพราะเห็นไหมครับขวามือนี่ดาวย้ายเยอะเลยนะครับเป็นการย้ายที่ต้องมีมุมต้องระมัดระวังต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างหลายเรื่องเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีครับจะมีบอกให้ครบเลยเพราะอาจารย์จะดูให้ครบทั้ง 4-5 เรื่องนี้เลยนะครับแบบละเอียดมีทางออกบอกทางแก้เรียบร้อยแล้วก็เลขนำโชคครับงวดที่แล้วให้ไปครับเดือนที่แล้วเลยทั้งเดือนเลย2งวดเนี่ย1790ออกเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นฟังให้ถึงท้ายคลิปเดี๋ยวมีบอกเลขนำโชคอีกชาวพิจิกจะได้เฮงๆรวยๆกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันก่อนครับดาวการเงินดาวพฤหัสบดีครับเล็งลัคนาแล้วย้ายแล้วนะครับย้ายมา1เดือนแล้วอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์นะครับในช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากเพราะฉะนั้นเมื่อฟังแล้วก็รีบลุยลงมือทำเลยตั้งแต่ ปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่จะหาเงินหาทองเงินมาง่ายและได้เยอะนะครับ ต่อมาครับสเต็ปต่อมาวันที่2มิถุนาครับนี่ย้ำเลยนะ2มิถุนายนครับจำให้ดีเลยดาวอังคารดาวประจำตัวจะย้ายเข้าเรือนอลิครับแต่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นหมายความว่าเรามีเกณฑ์จะต้องไปบุกเบิกเริ่มต้นเดินทางไม่ได้อยู่กับที่นะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยอย่างแน่นอนก็ไปได้เลยไปแล้วจะเจริญไปแล้วสำเร็จเพราะดาวพฤหัสบดีในดาวแห่งความสำเร็จเล็งลัคนาคุมเราอยู่นะครับ2มิถุนายนนะแล้วช่วง2ถึง10เนี่ยหรือ14 15หรือครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังดูโอเคมากเลยเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เห็นไหมก็ยังเล็งลัคนาเราอยู่เห็นไหมแต่ ถ้าเป็นหลัง15มิถุนาไปแล้วอาทิตย์พุธศุกร์จะไปอยู่ในเรือน มรณะอังคารเราอยู่ในเรือนอริอย่างเงี้ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราจะเหนื่อยในการที่จะได้เงินมากว่าจะได้เงินมันยากมันเหนื่อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อฟังอาจารย์เกตเทวาฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนจังหวะเนี้ยรีบทำรีบลุยเลยนะครับเพราะครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะดูยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเงินก็เลยบอกว่ามีเกณฑ์ ได้อยู่นะยังได้ดียังได้มากได้เยอะอยู่แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเบาลงไปนะบวกกันแล้วเนี่ยแหละจะต้องไปบุกเบิกเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแก้ไขถ้ามีอะไรต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องบุกเบิกไปเลยครับไม่ต้องกลัวเพราะอาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าไปแล้วไงเห็นไหม เพราะฉะนั้น และยังต้องขยันสู้เลยด้วยนะเพราะบางทีดาวอังคารเข้าเรือนอริเนี่ย บางคนก็จะเริ่มขี้เกียจไม่อยากทำนู่นไม่อยากทำนี่เจออะไรเยอะแยะโอ๊ยไม่ไหวขอพักลาออกอย่างเงี้ยอดเลยนะไม่ได้นะครับต้องสู้ต้องลุยนะครับต้องไปศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆแล้วเอามาประยุกต์ใช้หรือดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอริเนี่ย บางทีได้เงินจากการออนไลน์นะครับออนไลน์โซเชียลจะพาเรารวยก็ได้นี่เห็นไหมเพราะนั้นเงินบอกเลยยังได้อยู่จากทางเดิมและทางใหม่นี่บอกเลยทางใหม่มีสิทธิ์ได้เยอะกว่าด้วยนะอันนี้ฝากไว้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็คือดาวพุธเล็งลัคนาแล้วนะครับก็แปลว่ามีโชคมีลาภเข้ามาแต่โชคลาภจะมาถึงวันที่10มิถุนา หลัง10มิถุนาเบาได้ก็เบานะครับเพราะไปอยู่ในเรือนมรณะ ได้มาจากการทำมาหากินมากกว่านี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลัง10เบาแต่ก่อนหน้าก็คือดาวโชคลาภดาวพุธใช่ไหมไปเล็งกับดาวพฤหัสการเงินอีกเห็นไหมก็เลขที่เราออกเลขที่ชอบเลขเบอร์โทรศัพท์ซื้อจากคู่จากแฟนซื้อจากเพศตรงข้ามอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกลุยให้เต็มที่ขึ้นเดือนหลังต้องเปลี่ยนแปลงต้องไม่อยู่กับที่อะไรอย่างนี้นะก็จะช่วยได้นะครับ ต่อมาการงานและการเรียนเช่นเดียวกันเลยการงานเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์ของชาวพิจิกเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสคู่มิตรเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ฟังอยู่ในถึงวันที่15มิถุนายนไงแต่ว่าครึ่งเดือนแรกการงานดีโดดเด่นปังมีผลงานเพราะฉะนั้นขยันลุยทำขยับขยายทำไปเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ทำแล้วเห็นเงินเห็นทองมากันไปก่อเป็นกรรมอันนี้คือครึ่งเดือนแรกนะครับ แต่หลัง15มิถุนาไปแล้วดาวการงานย้ายเข้าสู่เรือนมรณะครับแต่ก็มีข่าวดีเล็กน้อยก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับก็แสดงว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆแหละมาเองแต่เป็นงานที่ไม่ค่อยถูกอกถูกใจก็ได้เพราะอยู่ในเรือนมรณะนะแต่ฝากเลยทางแก้งานเป็นมรณะคือ เรียกว่าไม่อยู่เป็นเป้านิ่งไม่อยู่ติดที่นะครับเน้นงานแก้ปัญหาเนี่ยแก้ปัญหาชัดเจนดาวตัวเองก็ต้องไปบุกเบิกดาวการงานก็ไปมรณะใครทำเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยจะได้ผลดีเป็นพิเศษหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์เลยอันนี้จะแจ๋วเลยนะครับ และดาวอาทิตย์ถึงอยู่ในเรือนมรณะก็จริงนะดาวการงานเราเนี่ยแต่อยู่ร่วมดาวพุธกับดาวศุกร์ไงก็ไม่ได้ออกทรงเสียอะไรมากมายเลยนะ หรือไม่ก็เป็นการพูดเจรจาค้าขายไลฟ์สดเนี่ยจะได้ผลดีเห็นไหมก็ทำไปนะแต่เพียงแต่ว่าจะได้ไปทำที่ใหม่ๆถ้าเป็นลูกจ้างก็คือมีงานใหม่ๆมาให้ทำครึ่งเดือนหลังหรือเป็นเซลล์ก็แบบประเภทต้องไปได้ area พื้นที่ใหม่ๆไปเจอลูกค้าใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยมี connection มันก็จะหนักจะเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองแต่ยังไงก็เป็นราชาโชคยังไงก็มีคนช่วยมีพุธกับศุกร์เป็นคู่มิตรเห็นไหมก็จะผ่านได้ตลอดและดาวพฤหัสก็ยังเล็งอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้เสียหายอะไรมากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าจะทำอะไรใหญ่ๆเนี่ยให้ไปทำครึ่งเดือนแรกส่วนครึ่งเดือนหลังเราก็เก็บตัวหน่อยหรือจะพูดจาอะไรกับที่ทำงานนะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยต้องเขาเรียกเน้นทำไม่เน้นพูดพูดน้อยทำเยอะนะครับ present อะไรไปอาจจะไม่ได้รับการ ยินยอมมากเท่าไหร่นักเพราะยังอยู่ในเดือนมรณะก็อดทนเดี๋ยวกลางเดือนกรกฎาก็ย้ายก็ดีขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะรวมไปถึงเรื่องการสื่อสารเนี่ย ช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยจะพูดจะอ่านจะเขียนจะ present จะขายจะทำอะไรรีบทำเลยให้เสร็จก่อนวันที่10นะครับเพราะหลังวันที่10เนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมมีสิทธิ์จะเป็นมือถือ หาย hang พัง คอมพิวเตอร์มีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยก็คือ backup สำรองข้อมูลไว้นะครับเดี๋ยวมันจะพลาดไงทำอยู่ไม่ได้ save ไฟดับอะไรอย่างเงี้ยนี่คือบอกล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ดาวพุธก็จะย้ายครับวันที่27มิถุนายนอันนี้ก็โชคดีมากนะอยู่ในเรือนมรณะแค่10กว่าวันนะครับพอวันที่27เอาแล้วดาวพุธไปอยู่ในภพสุภะพูดอะไรก็จะประสบความสำเร็จอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเพราะนั้น วันนี้ถึงวันที่10 ถึง27ทำตัวเรียบร้อยพูดน้อยๆนะครับคิดก่อนพูดคิดก่อนโพสต์อาจจะได้ไม่มีปัญหานะเห็นไหมฝากเลยในเรื่องการงานต้องทำแบบนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องการเรียนเนี่ยดูแล้วไม่เท่าไหร่หรอกเพราะดาวพฤหัสยังเล็งอยู่การเรียนการเขียนการอ่านการสอบเนี่ยยังมีเกณฑ์ดีอยู่หรือจะได้ไปเจอวิชายากๆหน่อยก็ได้เพราะดาวอังคารก็อริดาวอาทิตย์พุธศุกร์ก็ มรณะในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นก็ตั้งครึ่งเดือนแรกตั้งใจเรียนเดี๋ยวถ้าครึ่งเดือนหลังมีงานมีการบ้านมีอะไรเข้ามาเยอะเราก็ต้องรีบทำนะหาคนช่วยติวช่วยอ่านอะไรนิดหน่อยก็จะเป็นการดีแต่ภาพรวมอย่างดูดีอยู่นะครับในเรื่องการเรียนนะ ต่อมาในเรื่องความรัก โอ้โหต้องบอกเลยที่ผ่านมานี่ฮอตมากหรือจังหวะที่ฟังอยู่เนี่ยก็ยังฮอตอยู่นะครับเพราะดวงดาวยังมีพฤหัสมฤตยูอาทิตย์พุธศุกร์4-5 ดวงเห็นไหมจะฮอตมากแต่ความฮอตเราก็จะเริ่มเบาเบาลงเข้ากลางเดือนหรือเข้าที่14มิถุนาดาวคู่ย้ายไปเป็นมรณะ แสดงว่าคู่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือห่างไกลจากคู่หรือคู่ติดงานไม่ค่อยมีเวลา รู้ล่วงหน้าเราจะได้ไม่งอแงไม่โวยวายเห็นไหมหรือถ้าใครโสด ก็ ต้องเจอก่อนวันที่14ถ้าหลังวันที่14ดาวคู่ไปเป็นมรณะไงก็แปลว่าถ้าเจอก็ได้เป็นม่ายหรือต้องแอบมีความสัมพันธ์แบบลับๆอีกนะโอ้โหพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมสารมีได้เสียกันนะแต่ได้แบบลับๆแน่เลยนะสำหรับบางคนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังและไปสัมพันธ์กับงานด้วยอยู่กับดาวอาทิตย์จะมีอะไรกับเพื่อนร่วมงานก็คิดให้ดีคิดให้รอบคอบรักกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปเป็นชู้เป็นกิ๊กเป็นอะไรเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องความรักครึ่งเดือนแรกดีครึ่งหลังๆต้องระมัดระวังนะครับบอกกันอย่างนี้เลยนะ ต่อมาในเรื่องของครอบครัว ดาวราหูครับเห็นไหม ภพพันธุทีนี้อยู่ stand alone แล้วครอบครัวปลอดโปร่งโล่งใจสุขสบายไม่ค่อยมีปัญหาถึงมีดาวเสาร์มาลอยก็ดาวเสาร์อยู่เพียงดวงเดียวอีกเห็นไหมก็ไม่ได้มีอะไรหลักใหญ่ใจความไปดูดาวเกตดีกว่าย้ายวันที่18มิถุนายนเนี่ยเข้าเรือนสหัชชะนะมีเกณฑ์ครับหลังวันที่18มิถุนายนเพื่อนพาไปมู เพื่อนพาไปเจอหมอดูเพื่อนพาไปทำบุญ เพื่อนพาไปหาวัตถุมงคลอะไรดีๆเนี่ย จะมีเพื่อนสายมูมามากขึ้น จะดีนะครับตรงนี้ก็จะเสริมดวงกับเราได้เพราะว่าเราต้องมูหน่อยนะเพราะว่าดาวประจำตัวเราไปเป็นอรินี่มันก็ เรียกว่าต้องเหนื่อยใช่ไหมถ้ามูช่วยก็จะเบาลงนะครับตรงนี้นะ ต่อมาเรื่องสุขภาพโอ้โหนี่ต้องฝากทั้งเดือนเลยเห็นไหม อังคารเป็นอริแต่วันที่2เห็นไหมโรคประจำตัวโรคเก่ากำเริบมดลูกรังไข่เต้านมต่อมลูกหมากไมเกรน เดี๋ยวดาวอาทิตย์พุธศุกร์อีกไปลอยอยู่ในเรือนมรณะวันที่15มิถุนากลางเดือนไปแล้ว สายตา ช่องท้องหลอดลมลำไส้อะไรแบบนี้นะก็ฝากดูแลสุขภาพเยอะๆหน่อยหรือไปตรวจเช็คสุขภาพไว้เลยก็จะเป็นการดีนะเพราะนั้น ชาวพิจิกฝากเรื่องสุขภาพนะครับมีได้นะถ้าพื้นดวง ไม่ค่อยดีเนี่ย ดาวประจำตัวเป็นอริมรณะวินาศอ่อนแอเป็นปุปุปะปะเนี่ยช่วงนี้มีสิทธิ์จะป่วยได้ง่ายแต่ถ้าพื้นดวงดาวมีกำลังแข็งแรงก็จะรอดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆก็ add ไลน์ครับ @gettl65 เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเจาะลึกดวงให้นะแล้วก็ท้ายสุดครับก็เลขนำโชคครับ53628นะครับขอให้ชาวพิจิกเฮงๆรวยๆเดือนนี้สู้ๆหน่อยนะครับ และอย่าลืมครับใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับกดกระดิ่งกดติดตามเพราะอาจารย์จะส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเช่นเนี่ยที่ดาวตกแบบนี้ใช่ไหมทางแก้คือไม่อยู่นิ่งไม่อยู่กับที่ทำตัวอ่อนน้อมพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักนะก็จะผ่านได้เดี๋ยวจะลาไปพักร้อนบ้างลาไปบวชบ้างอะไรได้หมดนะกดไลค์กดคอมเมนต์มาได้เลยแล้วกดแชร์กันเยอะๆนะครับ มาถึงจังหวะนี้นะ ทำความเข้าใจได้เลยนะว่าที่อาจารย์ทายนี่เป็นดาวจรนะครับในวงกลมสีแดงแต่ของจริงมันจะมีดาวเกิดอีกเห็นไหม ก็คือต้องดูเดิม10ดาวจร10อีก12เรือนภพอีก8ทักษาโอ้ยเลิกเกิดอะไรอีกมีความเป็นไปได้เนี่ยหมื่นๆแบบเลยนะแต่ค่าครูอาจารย์อยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทอีกไม่นานก็จะขึ้นแล้วเพราะนั้นใครที่อยากรู้ดวงชะตาแบบลึกๆอย่างแท้จริงหรือชอบสไตล์การทายแบบนี้ที่มันเห็นภาพ ชัดเจนก็ add ไลน์ @gettwa65 ครับอาจารย์ full time แล้วด้วยรับประกันได้ไหม24 ชั่วโมงหลังจองมานะครับ มาถึงตรงนี้ครับ มีจับตาการตลาดสายมูตอนนี้การตลาดสายมูมาแล้วนะมูเก็ตติ้งสำหรับท่านที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์มี product หรือรู้จักเพื่อนที่มี product และอยากให้ธุรกิจมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับก็คือรับทำการตลาดสายมูเช่นให้ไปช่วยพูดในงานอะไรต่างๆก็ได้เช่นอย่างตัวอย่างเนี่ย Isuzu Mu X ก็เรียกผมไปนะครับไปบรรยายก่อนคนที่ซื้อหรือจองรถก็จะได้มาดูดวงส่วนตัวกันอีกทีหนึ่งเป็นผู้โชคดีเห็นไหมคนก็อยากซื้ออยากจองเพราะอยากดูดวงด้วยส่วนหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเป็นกระตุ้นยอดขายได้ท่านจะมีกำไร benefit มากขึ้น margin เพิ่มขึ้นแน่นอนและดวงอาจารย์เกตเทวาเนี่ยดวงดีอยู่แล้วนะถ้ารู้ทั้งดวงแล้วของจริงก็คือไปกินข้าวร้านไหนสังเกตมาเยอะแล้วแป๊บๆเดี๋ยวจะมีคนเข้าตามมาอีกเพียบเลยร้านนั้นก็จะคึกคักกันไปเลยนะถ้าอาจารย์เกตเทวาไปอยู่ในร้านของท่านไปอยู่ในธุรกิจท่านนะรับรองท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับตรงนี้ ถ้าอยากได้ก็ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าสนใจให้ไปออกอีเวนต์สายมูครับค่ะได้เลยนะครับเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดกันนะไม่ได้แพงไม่ได้แรงเหมือนเจ้าอื่นอยู่แล้วเพราะอาจารย์แบบธรรมดาครับคนบ้านๆอย่างเรานะครับตรงนี้
และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปี อาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง VIP กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ บุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับ เทพแห่งความสำเร็จ ความสุขสมหวังดังปรารถนา มีความรัก มีครอบครัว มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุข มีปัญญาดี มีสติ มีองค์ความรู้จริง รู้แจ้งสอบติด การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นขยับขยาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ณเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายดีสุดๆ เสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวย สุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ Line @เกตเทวา65 ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง VIP มาที่ 499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวัง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ